สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำขนมเทียนใบเตยไส้หวานกันค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะใช้มะพร้าวทึนทึกนะคะแต่ว่าไม่ต้องแก่มากค่ะขูดเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะจากนั้นเราจะนำไปกวนเป็นไส้กันค่ะ ตั้งกระทะใช้ไฟอ่อนค่ะเทน้ำเปล่าลงไปแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ เคี่ยวจนน้ำตาลละลายดีค่ะ ใส่เกลือป่นลงไปประมาณ1ช้อนชา แล้วก็ตามด้วยเส้นมะพร้าวที่เราขูดไว้เมื่อสักครู่นี้ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะผัดไปเรื่อยๆจนน้ำเริ่มแห้งนะคะ ได้ประมาณนี้ก็ปิดไฟได้เลยค่ะ พักขนมให้พออุ่นจากนั้นเราก็จะนำมาปั้นเป็นก้อนประมาณนี้เลยค่ะ ได้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนมาเตรียมในส่วนของแป้งกันต่อเลยค่ะ เทแป้งข้าวเหนียวใส่ชามผสมแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ หัวกะทิค่อยๆทยอยใส่ลงไปแล้วก็ตามด้วยน้ำใบเตยค่ะ ค่อยๆนวดให้น้ำตาลละลายค่ะ นวดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนได้เนื้อขนมที่เนียนนุ่มประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะนำแป้งที่ได้นะคะมาห่อกับไส้ขนมที่เตรียมไว้ ทาน้ำมันที่ถาดก่อนนะคะขนมจะได้ไม่ติดถาด ได้แล้วก็มาเตรียมห่อขนมกันเลยค่ะ ใช้ใบตองเป็น2ชิ้นแบบนี้นะคะจากนั้นก็นำมาทาด้วยน้ำมันก่อนค่ะ ระหว่างนี้นะคะเราก็จะตั้งซึ้งต้มน้ำรอให้เดือดเลยค่ะแล้วก็นำขนมไปนึ่งได้เลย นึ่งจนตัวขนมสุกแล้วก็นำไปพักให้เย็นก่อนค่ะ จากนั้นก็พร้อมทานได้เลยจ้า สุดท้ายอย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ